สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมอยู่กับรถ Alphard สี่สิบ ป้ายแดงที่มาอัปเกรดระบบเสียงกันนะครับ ใครที่ออกรถรุ่นนี้ และใช้รถรุ่นนี้อยู่ อยากอัปเกรดระบบเสียง ดูคันนี้เป็นตัวอย่างได้ครับ คันนี้ใช้ชุดเครื่องเสียงนะครับลำโพงหน้าหลังเป็น Focal นะครับเป็นตัว เอฟ เอ็กซ์ อี เป็นเปลือกไม้นั่นเอง ใช้เป็นรุ่นเปลือกไม้นะครับทั้งคู่หน้าและก็คู่หลังในการปรับจูนใช้เป็น Power Amp ดี เอส พี Alpine นะครับเพิ่มในส่วนของตัวซับหลุมยางอะไหล่ Mercury เข้าไปในระบบ แล้วก็ในส่วนของตัว damp นะครับ damp ประตูหน้าหลัง สอง ชั้นนะครับแล้วก็ damp บริเวณซับหลุมยางอะไหล่นะครับใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่บอกเลยว่าห้ามพลาดครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองคุณภาพเสียงที่ได้ในรถคันนี้กันว่าเสียงดีแค่ไหนตามผมไปฟังกันดีกว่าครับ
I, I just woke up from a dream where you and I had to say goodbye. And I don't know what it all means. But since I survived, I realized wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow. So I'ma love you every night like it's the last night. Like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you.
เป็นไงครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับคุณภาพเสียงที่ได้ฟังไปบอกได้เลยนะครับ ใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับแล้วอยากอัปเกรดระบบเสียงโอ้โหบอกได้เลยว่าฟังดีจริงๆนะครับกับรายละเอียดที่ได้ของตัวลำโพง Focal เองนะครับแล้วก็ปรับจูนในส่วนของตัวซับหลุมนะครับเพิ่มเบสหนักเบาแยกอิสระนะครับการปรับจูนผ่านระบบ ดี เอส พี เรียกว่าได้คุณภาพเสียงดีจริงๆ ใครที่กำลังอยากอัปเกรดระบบเสียงห้ามพลาดเลยนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยที่ Mirage Audio ทุกสาขาตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง ก่อนจากกันฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ความสุขทุกการเดินทาง Happiness on Road แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ